ฮอตเก้าหนึ่งห้าซ่าโดนทีน
สามแยก ปากหวาน โดยบิ๊กโคล่าอร่อยมาก ซ่าสดชื่น ไม่มีคาเฟอีน
โอ้โห
เดี๋ยวนะฮะ ดูไม่เหมือนผีนะคุณ
ครับเหมือนอะไร
เหมือนหมาไซบีเรียน อยากให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามแยกดูในเว็บแคมนะฮะ
จะเห็นนี่ยังไงเนี่ยมืดขนาดนี้เนี่ย
ครับ โอ้รายการวิทยุแต่มีพ็อปด้วยว่ะเออ
เออ คือพี่โป้งเนี่ยใส่ฮู้ดแล้วเป็นขนเหมือนหมาป่า
ครับ
อ่า
แล้วก็แอบเอาเขี้ยวใส่ เหมือนหมา
อ่า
เออ
ไซบีเรียนแก่
แวร์วูฟแวร์วูฟ
werewolf
อ่า
อ๋อผีเอ๊ะอะไรนะเออเขาตัวอะไรนะหมาป่าในแวมไพร์เออเออเออ
เดี๋ยวโดนกัดหรอก หมาป่าดิ
ๆแล้วเหงือกแบบว่า
เจคอบเจคอบ
เดี๋ยวครับ
เหงือก เหงือกล่นเหมือนอาม่าทำฟันปลอมถูกๆมา
แก่แล้ว werewolf แก่แล้ว
เออ
สวัสดี
werewolf เลยเลยนะ
เหมือนเจ
มันมีใครเห็นกูบ้างเนี่ยโอ๊ต
เจคอบขอบ
โอ๊ตแล้วตือเลย
เออ
วันนี้ดิมดิมไฟด้วยโอ้โห
หาย เออ
ใจคอไม่ค่อยดี
เต็มพับมาแล้วเนี่ยมาแล้วนั่ง
นี่เตรียมเตรียมพ็อปมาด้วยเนี่ย
ลักษณะเออเป็นเป็นผีหมาป่าที่เหงือกล่นพอสมควรนะ
เออ ใช้ยาสีฟันที่มีเกลือด้วยนะฮะ
เออลำมนาแดก
เอามาไหมล่ะ
โอ้ไม่ไม่ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า
เอาไหมล่ะหมาป่าไหมล่ะ
ไม่ดีกว่า น้าลองไหม
ไม่เอาละฮะ
วันนี้แหละนี่คือบทลงโทษ
ใช่ ฮะ
นี่
อมเนี่ยเหรอ
อมเนี่ย
แล้วใครเป็นคนต้นอมวะ
ผมผมอมไปแล้ว
อายามอายามหน้าขึ้นอมไหม ไวรัสตับแดกกันชิบหาย สวัสดีคุณผู้ฟังชาวสามแยกฮะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
สามแยกปากหวานนะหนวด
บ
ครับ
นิ้วโป้งครับ
แล้วก็บัวลอยเผือกฮะ
วันนี้ต้อนรับ
ใช่
Halloween ฮะ
ครับผม
ครับพรุ่งนี้แล้ว
ให้ ฮะให้ผีแม่งเปียกน้ำกัน
อืม
เออ
เอ
เออ
อ สามแยกปากหวานวันนี้สามแยกปากหวาน
ครับ
ช็อกอเดกล่าท้าผีรวมทุกสิ่งอย่างสถาบันผีในบ้านเราเอาไว้
วันนี้เราจะ Halloween กัน
ครับ
ฮะ
Halloween สยองล่าท้าผี
ผมบอกได้เลยว่าวันนี้เราแบ่ง
อ๋อเพราะรายการเขาก็ดังอยู่นะ
เราแบ่งฝ่ายกันอย่างชัดเจน
อืม ครับ
กลัวขี้หดตดหายเชื่อจนหมดใจเลยเนี่ย
อืม อืม
ให้คุยกับอาจารย์โป้ง
พี่โป้งเลย
พี่โป้งนี่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์นะฮะ
โอ้โห ของคนนี้มันมีคุณ
แต่ถ้าคิดว่าเรื่อง
ผีสางงั้นเทวดา
ผี
ผีนี่
เออ
เรื่องผีนี่มี
ผีโปกกะโหลกกะลาขี้หำแล้วก็เจอผีมาเดี๋ยวจะเอารองเท้าแตะแบนหน้าเนี่ย
เออ เออ อ่า
ให้คุยกับไอ้หนวด
อ๋อน้ามัน
อ๋อหนวด
เออ
ก็ไม่เชื่อเรื่องผี
หนวดไม่กลัวผีเหรอ
ไม่เชื่อเลย ขอให้มาตอนนี้เลยมานี่มาเข้าตรงคอนี่มา
เออมันก็ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะไม่เชื่ออย่าลบหลู่เปล่า
โอ้โห ไอ้
ไม่เชื่ออย่านับถือคุณ
โอ้โห
ไม่เชื่ออย่าลบ
แต่แต่ถ้าเกิดเป็นคน
เออ
safe safe เออกลัวก็กลัวแต่ไม่เคยเจอ
อ่าอ่า กลัวก็กลัว ไม่เคยเห็น
แต่ก็ไม่แน่ใจเนี่ย
อ่า ฟังไว้ฟังไว้ชอบฟัง
เออ
ให้มาที่บัวลอยเผือก
อ๋
ผมเนี่ยแหละ
คนส่วนใหญ่ของสังคม
อ
ใช่
ครับผม
ฮะเพราะ
บางทีเห็นอะไรก็อย่าไปคิดมาก
เพราะนั้นวันนี้ผมถ้าไหนจะรอดอ่ะคนไทยกลัวผีเยอะ
อ๋อเหรอ
เออขี้ขึ้นสมองก่อนเลยอ่ะคือคือคือไม่ใช่ขี้ขึ้นสมองแต่ว่ามันฝังอยู่ในสายเลือดเพราะว่าอย่างเราชาวพุทธเขาบอกว่าพุทธศาสนาเนี่ย
ทำไมอ่ะ อืม ครับ โอ้นี่มาทางจริงจัง
สอนว่าเมื่อคนเราเสียชีวิตหรือตายไป
อ่า
มันคือดวงจิตไม่ได้แตกสลายไปด้วยนะ
ครับ
จิตนั้นจะเปลี่ยนภพภูมิครับ
อืมอืม
ถ้าเสียชีวิตจากการเอ่อเกิดแก่เจ็บตายก็คือตายธรรมดาตายด้วยโรคอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เขาบอกว่า ดวงจิตดวงเนี้ยดวงวิญญาณดวงเนี้ย
เออ
จะไปเกิดในภพภูมิที่คุณทำเวรกรรมมาเลย
อ๋อเหรอ
ทำกรรมดีขึ้นสวรรค์
อ่าอ่า
ทำกรรมชั่วตกนรก
ครับ
นะฮะ
อันนี้คือตายตามธรรมชาติ
แต่ธรรมชาติแต่ถ้าตายโดยอุบัติเหตุรถชนบ้าง
ครับ ตายโหงที่เขาเรียกอ่ะโอ้โห
อาตายโหง <coughs> หรือโดนข่มขืนแล้วฆ่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
ดวงวิญญาณนี้ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนะครับหมายถึงว่าเขายังไม่หมดอายุไข
อ๋อเหรอฮะ เหมือนกับว่า
ยังไม่สิ้นอายุไขแล้วดวงวิญญาณนี้จะกลายเป็นสัมภเวสีล่องลอยอยู่
เหมือนเขาเวลาเขายังไม่หมดแต่เขาตายซะก่อน
นี่ไง
ที่เขาบอกว่าเวลาเห็นผีไม่ใช่ว่าซากศพมันออกมาเดินนะฮะนี่คือดวงจิตที่เป็นสัมภเวสีนะฮะ
เนี้ยเหรอ เออเออ โอ้ย
นะนะ
นี่ไงสิ่ง
ตายแล้ว
ว่าไงฮะ
ที่สิ่งที่อยากรู้ก็คือว่าไอเนี้ยได้ยินมาบ่อย
ครับ เออเนี่ย
อ่า
แต่ใครเป็นคน
เนี่ยเนี่ย
organize เรื่องนี้วะ
อืมอืมอืม
ใครเป็นหน่วยงานที่แบบเออตายเลยเหรอเออตายแบบไหนอะเรา
เออ
มีหน่วยงาน
เออมันมีใครวะ
เออ
องค์ระบบการจัดการมันมีพนักงานกี่คนวะ
มีหน่วยงาน ยมมี่
จัดระเบียบดวงวิญญาณแบบเนี้ยเห
เออ
นี่
รอ
ใครวะ
จะบอกว่า
อ้าว
ยมมี่
เออ
อ๋อยมมี่เหรอ
และยมมี่เนี่ยยมมี่เนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งทุกกี่ปีวะ
เออเออเออ
ยมมี่เปลี่ยน
ยมมี่เนี่ยลาพักร้อนได้ไหม
อ่าอ่า
ยมเออยมมี่เนี่ยทำงานเข้าออกกี่โมงอะ
ไอ้หนวดไอ้หนวดอย่าพูดไป
เออเออ เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่า
เอาเขาพูดถูกเพราะว่าถ้ายมมี่มีกี่คนคนเดียววันหนึ่งคนตายตั้งกี่คนแปะ
ไม่ใช่ ยมมี่ยมมี่ไม่ได้มีคนเดียว
เอาเหรอ
ผมจะบอกว่าท่านท้าวที่ดูแลนรกภูมิอยู่เนี่ย
อ่าอ่า
นะฮะก็คือท้าวเวสสุวรรณ
อ่า
คือท่านเป็นเทวดานะจริงๆท่านเป็นเทวดา
อ้าว
ท่านเป็นเทวดาแต่ว่าต้องมีหน้าที่มาดูแล
อ๋อเหรอฮะ
อ่าแล้วก็ยมมี่นี่คือคนที่ทำกรรมประมาณหนึ่งเป็นเทพเล็กๆประมาณหนึ่ง
อ่า อ่าอ่า
ตรวจตาดูแลในบ้านช่องเราบางที
นี่นี่ไงเนี่ย
อ๋อ
ใครตายไปเนี่ยนะเขาก็ถ้าผูกพันกับสถานที่นั้นเขาจะมาเป็นเจ้าที่ในที่นั้นแล้วดูแลเลย
อ่าอ่า อ่า อ่า
หนวดขี้ไม่ล้างตูด
อ๋อเหรอ
อ่าเขาจะรู้หมดทุกอย่าง
โอ้
อ่ะสมมตินะ
อ๋อ
ใส่กางเกงในกลับด้าน
ฝรั่ง ฝรั่งตายทำไงวะ
อ๋อ เออฝรั่งตายไปไหนอ่ะเขาคุยคุยกับยมมี่
เห็นไหมก็ ก็ไปอีก
สื่อ
สุดรู้เรื่อง
ทรงนะอ่ะ
สื่อสารด้วยดวงจิต
อ๋อเหรอ
นี่ไงฝรั่ง
ใช่
พอเรา
ตายก็เซนต์ปีเตอร์ก็ไปอีกทรงไง
เราเราตายแล้ว
ถามว่า
เซนเซน
universal อย่างเงี้ยเหรอเวลาเราตายปุ๊บเราเราภาษาเดียวกันหมดเงี้ยเหรอ
อ่า universal เลย
เหรอ
ฝรั่งแขกเลย
จริงเหรอ
เออ
ทำไมเราตายแล้วเราเสือก universal วะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยกูตายดีกว่าเพราะว่าตอนเป็นๆแม่งคุยกับฝรั่งไม่รู้เรื่องไอ้
เออเออ เออ
แต่
เหี้ยพอเสือกตายแล้วเสือก universal
อ่ะ เผื่อได้กันนะข้างกระทะทองแดงเงี้ย
นั่น
เออ
เออ
นั่นคือสิ่งที่มนุษย์เนี่ยกำหนดขึ้นมา
อ๋อเหรอ
ภาษาศาสนาหรืออะไรต่อภาษา
อ๋อ
นี่ไง
อะไรเงี้ยแต่ว่า
แต่จะบอกว่าคนเราเกิดจากจิตเหมือนเหมือนกัน
เป็นธรรมชาตินี่คือธรรมชาติ
อ๋อเหรอ อู้ตายแล้ว
นี่คือ natural
เฮ้ยผมสับสนไปหมดแล้วเนี่ย
สามารถที่จะแบบว่าดวงจิตเนี่ยมันสื่อสารกันได้เอ้าถามว่าไ
เออ
อ๋อ
ปเมืองนอกมีผีหลอกไหม
มีอะสิมีอะสิ
มี มี
นี่ไงแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่มียมมงยมมี่
ไอ้เล็กเล็กใหญ่ฝันดีฝันเด่นเลย
อ่าอ่า
ไปถ่ายรายการที่อ่าพีระมิดกีซ่า
โอ้อียิปต์
ที่อียิปต์
ครับ
ทะลึ่งบ้องหยิบหินมาก้อนหนึ่ง
<laughs> เป็นคนพี่เลน
อ่า
พี่เลน
เป็นคนพี่เลน
อยากรู้หยิบหินมาก้อน
เออ เออ
ไอ้เล็กหยิบมาไม่บอกใหญ่วางไว้หัวเตียง
เออ เอ้า
คืนนั้นใหญ่ไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
ทำไมอ่ะ
แม่งมีเสียงม้า เป็นกองทัพ
อ่ะ โอ้จริงมากนี่
เป็นกองทัพ
อ่านนะอธิบายเหตุการณ์นี้ได้ไง
แล้วแล้วใหญ่ลืมตามา
เออ
แม่งเป็นตัวแบบใหญ่ๆถือหอกอยู่อันนึงอะอยู่ปลายเตียงเออ
เฮ้ยอนูบิสอ่ะโอ้โหย
นี่ไงแล้วแล้วแล้วยังไงอ่ะแล้วมัน
อ่ะเนี่ยเนี่ย
อ่ะ
อยู่ถึงกี่โมงอ่ะไอตัวเนี้ย
เอาก็อยู่ทั้งคืนเลย
เออทำไมกลางวันไม่อยู่อ่ะ
ฟ้ามืดอ่ะ มันอ่ะเออผีผีเขากลัวแสงเปล่า
กลางวัน
เออ
ผีไม่ได้กลัวแสงแต่ว่าในหน่วยความเข้มของพลังงานแล้วพระอาทิตย์ถือว่าเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง
อ้าว อ่า อ๋ออุ้ยนี่นี่เขาวิทยาศาสตร์นะ
มีพลังงานมีพลังงาน
แล้วตอนมายืนเนี่ยแต่คนในโรงแรมทำไมไม่เห็นน่ะ
ครับ เออ
หรือจะมาเฉพาะจะจง
ก็
เขา
มาเห็นให้
อาทิตย์มันกลบไงฮะ
เลือกเขาเลือกเจาะจงเฉพาะว่าอ่ะมึงเอาหินหินกูมา
อ๋อ
เอ
แล้ว
มันเป็น
อ
แล้วตอนฝรั่งมันแบกทับหลังไปแคลิฟอร์เนีย
เออ
ไม่เห็นมีตัวเหี้ยอะไรไปตามเอากลับมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเออว่ะ
เออว่ะอาจจะ
มีแต่
อาจจะมีอาจ
มี
มีแต่แอดคารา
จะมีเปล่า
อาจอาจจะมีก็ได้
บาวเนี่ยร้องเพลงทวง
เออ
อาจอาจจะมีก็ได้นะ
เอาไม
เออ
ไมเคิลแจ็คสันคืนไป
เคิลแจ็คสันคืนไป เอาผ้าละลายคืนมา
เอาพาละลายคืนมาแล้วผมถามหน่อยว่าทำไมฝรั่งมันถึงเอามาคืนถ้ามันไม่โดนผีหลอกบ้างเออ
เออ เพราะน้าแอนหรือเปล่าเออ
ไม่ใช่ ก็เราฟ้อง ยู เอ็น ไง ยู เอ็น ก็กดดันทางการทูตไงล่ะครับ
ไอ้วันนี้มันว่ะเฮ้ยมันว่ะ
อ่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ย่
แต
อ่า
ยู เอ็น นั่นแหละโดนผี โดนผีกระซิบข้างหู
ยังไม่มายังไม่ยอม
แสดงว่าคุณกำลังจะบอกว่า
เอาเหรอ โดน
Please please command uh, U S A to borrow the uh, the Tablang Nalai you know come from Thailand
คุณนะ ทับหลังนั้นศิลปะเขมรนะฮะ
เออ
เออนั่นแหละ
แล้วที่มันจะไป
เออ
แต่ว่า
ผีเขมรจะไปกระซิบโคฟี่อันนันเงี้ยเหรอเลขาธิการสหประชาชาติเหรอ
in the
เออเหรอโดนกระซิบเหรอ
จริงโดนกระซิบโดนกระซิบเออ
คุย
แต่แต่แต่อย่าเพิ่งเถียงดิ
ประตรำนะตรำเนียงคระครองอะไรสนอนอะไรเนี่ย
แต่ แต่อย่าเพิ่งเถียงเพราะทำให้ความเชื่อถือเราแปะลดลงเนี่ย
สนอนเครงขนอนนี่เลย
ดู อันนี้คือทูตเขมร
โคฟี่อนันต์อยู่ไม่ได้อะ
เหรอ
เออกูยอมไอ้สัตว์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยอมดิเรามั่นใจเรา
คือแม่ง
น้าเคยเห็นผีแล้วเอางี้ดีกว่า
ไม่เคย
ไม่เคยเลยทั้งชีวิต
โคตรอยากเจอ
อ่ะแล้วแปะเคยเห็นผีไหม
ผมเคยเห็นตอนเด็ก
เฮ้ย นี่ซีเรียสเรื่องจริง
ๆผมไปนอนบ้านยายบ้านยายซึ่งเป็นบ้านไม้เก่า
อ่า
แล้วสมัยก่อนก็คือมีเสาตะเคียนอยู่
อ่า
ผมนอนเนี่ยก็คือด้วยความกลัวผี
ครับ
นอนหันหลังให้ยาย
อันนั้นอายุกี่ขวบอ่ะ
ตกใจตื่นตอนประมาณห้าห้าหกขวบ
กี่ขวบกี่ขวบ ก็มาปหนึ่งปสองรู้เรื่องแล้วอันนี้รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้วอืม
ชายรู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้วรู้ว่าผีคืออะไรแล้ว
จริงเหรอ
หลังจากนั้นมีเสียงหมาหอนผมก็นอนไม่หลับก็ปรากฏว่าพอตื่นมาเนี่ยตัวผมเนี่ยก็คือนอนหันหลังชนกับยายอยู่
ครับ อ๋อ
นะฮะแล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่า
อ่า
เรามีความรู้สึกความเย็นมันวาบเข้ามาโดยที่ไม่ได้เปิดแอร์นะตอนนั้นนะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วมันลอยมีภาพลอยขึ้นมาฮะเป็นหัวกะโหลกเป็นโครงกระดูกมีอะไรแล้วก็ลอยหายวับไปบนเพดาน
โค โครงกระดูกอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นโครงกระดูกเลย
แปะไม่ได้ฝันแน่นอนตอนนั้น
ไม่ได้ฝัน
โอ้โห
นี่ไง
ศอกยังกระทุ้งยายอยู่เลย
ฮะ เหรอเหรอ
ฝัน
อ้าวฝันเหรอ
อ้าว ฝันเหรออ้าวแล้วคนเราเขาบอกไม่ฝันเขาลืมตา
ฝันเออ เรา
ผม
เรา
ฮะแปะลืมตา
ลืมตา
เขาบอกว่าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยสิ่งที่เชื่อไม่ได้ที่สุดเนี่ยคือตัวเอง
เออ
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าว
บางทีเนี่ยเราไปยืนยันได้ไงว่าเราอยู่ในสติสัมปชัญญะครบถ้วนจริงๆ
อ๋อ
นวด
แล้วสังสังเกตไหมผีแม่งเราจะต้องเห็นผี
เหรอ
ตอนหลับตื่นตื่นเหรอ
จังหวะ เหลี่ยมครึ่งหลับครึ่งตื่น
อ่าอ่าอ่า
อ่ะตอนเนี้ยมาขอกูขอสักตัวดิมันเนี่ย
อ๋อ อ้าวเชี่ยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวมาแล้วมัน
นะ
ซวยสามแล้วเว้ย
เขาบอก เขาบอ
นะ
นะอย่าท้า
กว่าชั้น
นะอย่าท้าเพราะว่า
ชั้นสิบ ชั้นสิบแปดเนี่ยเขาบอกว่ามีผี
ไม่ต้องสิบแปดหรอกนะ
ที่ที่นี่ก็มี
ตรงนี้แหละ
เป็นน้องด้วยเป็นน้องด้วย
เป็นน้อง
มีจริงนะเหี้ยขอให้ไฟดับ
เฮ้ยไม่เอานะ
อ่ะ ไอ้นวล
คนลุก กลัวเลย
อ่า อ่าแม่
คุณไม่ว่าจะเป็นคุณ
เฮ้ย
นั่นไง
อูดมานิดอูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าตลกไอไออูดควายโบปิดไฟเลย
โอ๊ยเปิดไฟเดี๋ยวใครจับขาเออเออ
เออ
เออ
เออเอาเอาเท่านี้พอเอาเอาเท้าเมื่อกี้สิ
เออเออ
เออ
โอเค
ใจไม่ค่อยดีไงแต่
เออ
พดเชื่อ
กลัวไอ้ได้
ก็เลยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
เนี่ยนะไม่เอาไม่เล่นตรงนี้มีจริงๆพี่ชอตเห็นมาแล้ว
นั่นไง
ฮะ
แต่ใช่ไหม
ไม่ใช่แค่พี่ชอตดีเจบุ๊กโกะ
ใช่
ไอ้เจม
หุยขนขนนะแข้งลุกเลยนะ
แอบมานอนแอบมานอน
เออ
แอบมานอน
อ่ะให้มึงออกมาเลย
นอนพักอ๋อเดี๋ยวที่
คุณบุ๊กโกะ
มองในกระ
ฟังก่อน
นอนนี่
มองในกระจกเนี่ยขอให้เห็นในกระจก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาดิ
คุณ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 ฟังก่อนผม
ขนลุกว่ะ
ผมผมเล่าเรื่องในผมเล่าเรื่องในสตูดิโอก่อน
นะอย่าท้าเยอะดิ อ่า
อ่า
คุณบุ๊กโกะมาทำงานแล้วออกแนวว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานอื่นอีกแต่ง่วงมากก็เลยมาแอบ
ครับ
อ่า
นอนซึ่งนอนตรงนี้
กี่โมงกี่โมงแต่ ตรงตรงนี้เลยห้อง ฮอตนี่เลยเหรอ
bye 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 bye
bye bye เออเออ
อ่า
อ่า
อ๋อฮอตจะไม่จัดอยู่ที่นี่ฮอตฮอตอยู่สยาม
อ่าฮอตจะไม่จัดอยู่ที่นี่ฮอตจะอยู่สยาม
อ่าอ่า
นะฮะ
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าห้องฮอตก็จะปิดไฟทึมๆ
อ่าทึมทึม
อืม
นะครับ
อืม
โคโปรแกรมก็ไม่มีไม่มีใครอยู่เมื่อก่อนนอนเสร็จปุ๊บหันพลิกมาทางนี้สลึมสลือ
อ่า อ่า เฮ้ย
เหมือนกับได้ยินเสียงฝีเท้าตุ๊ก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 
โอ้ย ขนลุก
อืม
เดินเข้ามา
อืม
เดินเข้ามาเสร็จปุ๊บมีรองเท้าเป็นเหมือนรองเท้าแตะผู้หญิง
อ่า
อ่าอ่า
จอดอยู่ตรงนี้
อ๋อมันมองลอดมาได้
อ่ามองมองลอดมาได้ตรงนี้คือมองลอดมาได้
ถ้าถ้าคุณฟังชาวฮอตเห็นนี่คือมันจะมองลอดมาได้
เคาน์เตอร์เรามองลอดได้
อ่า
สักพักหนึ่ง เหมือนกับมีขาฮะมองเห็นรองเท้าแตะเฉยสักพักเห็นมีขาลงมาปุ๊บ
อ่าอ่า โหยจริงเหรอ
แล้วก็แบบใส่รองเท้าแตะแล้วก็ย่ำตัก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 อ่ะย่ำอยู่กับที่
ย่ำอยู่กับที่อย่างเงี้ยเหรอ
นี่คือในห้องจัดเนี่ยเห
ตักตักตัก
อ๋อ
รอ
ในห้องเนี่ย ย่ำย่ำย่ำเออรองเท้าผู้
รองเท้าผู้หญิงเท้าผู้หญิงใช่ไหม
อ่ะ
หญิง
อ่าอ่า
ถ้ามีขอให้มีอ่ะ
เออเดี๋ยวดิ
ไอ้นวด
เดี๋ยวดิไม่เอาผมกลัว
ตอน ตอนแรกบุ๊กโกะบอกว่านึกว่าโคโปรแกรม
อ่าอ่า
สักพักหนึ่ง
อ่ะกูจะรออยู่เรื่อยๆแหละ
สักพักหนึ่งมีความรู้สึกว่ารองเท้านั้นหยุดไป
ดีมา
อ่าอ่า
พอหยุดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนกับคนเนี่ยใส่รองเท้าปุ๊บเงี้ยเนี่ยอย่าดูดูขาใส่รองเท้าปุ๊บเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
แล้วยกขาขึ้นมานั่งงี้
นั่ง
อ่า
วับ
พับเพียบฟับ
หน้าในความรู้สึกมันหายไป
อ่าอ่า
บุ๊กโกะก็เลยบอกว่า
เอ้ย
อะไรอ่ะ
โคโปรแกรมเข้ามาหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนาะ
ก็เลยแบบเออโปรแกรมหรือเปล่า
เออ
สักพักหนึ่ง สามนาที
เออ
รู้สึกแบบไม่สบายใจ
เออ
ลุกขึ้นมาดูเดินมาเลย
เดินมาเลย
ไม่มีใคร
มันนอนตรงนอนตรงนี้เหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
เขานอนตรงนู้น
เนี่ยนอนตรงนั้นนะ
นอนฝั่งโน้น
นอนฝั่งโน้นแล้วมอง
เออ
แต่เห็นขาฝั่งนี้
ลอดมาใช่
เห็นขาฝั่งนี้
น้าอธิบายได้ไงนี่มันผีชัดๆแล้วเดินมาอย่างเงี้ย
มันนี่ไง
ฝัน
นะ
มันมันอย่างนี้เว้ย
อืมอืม
คือเขาเรียกว่าเป็น
มีใช่ไหม
เขาเรียกว่าเป็นการมองแบบทุติยภูมิอ่ะ
คือไงฮะ
หาเหตุผลมันคือการมองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นถ่ายเดียวแล้วเชื่อเอาเลยว่าเป็นผีอ่ะ
อ๋อ อ๋
อ๋อ
ทำไมไม่หาเหตุผลไปไกล
อเพราะว่า
ทำไม
กว่านั้นวะ
เพราะว่าเราเชื่ออยู่แล้ว
อาจจะลุกออกไปแล้ว
เราก็เลย อ๋ออาจจะลุกไปแล้ว
อย่างสิ่ง
อย่างนี้เหรอ
อย่างสิ่งที่ผมพยายามทำเนี่ย
อ่า
อืม
ผมแม่งพยายามทำในสิ่งที่เป็นปฐมภูมิเลยคืออ่ะโอเคถ้ามันคือผีถ้ามันมี
อืม อืม
มึงออกมาเลย
โอ้โห
อ๋อ
ซึ่ง
เดี๋ยวดิเดี๋ยวสินะ
ซึ่งใช่ฟังนะฟังฟังนะ
ใจเออ เออ
มันอาจจะไม่ได้อธิบายปรากฏการณ์เมื่อสักครู่แต่มันคือแบบ
อ่าอ่าอ่า
คือการสรุปแล้วว่าถ้ามึงมีมึงโผล่มาเลย
อ๋
อ่าอ่า
ถ้ามึงมีอ่ะมึงย้ายกล่องนี่เลยอ่ะ
อ
อ่า
อืม
กล่อง
อ่า
อืม
เลื่อนแฟตเลย
อ่าอ่าอ่าอันนี้คือ
อืมอืม
เออ
พิสูจน์เลย
หรือปากกาลอยขึ้นมา
เออแต่น้าก็พูดถูกนะ
นี่นี่ไอ้
ถ้ามึงทำได้ขนาดนี้ทำไมมึงไม่พิสูจน์ให้รู้ว่า
น้าน้า น้า
ทำไมอย่างน้าไม่เคยเห็นน่ะ
ว่ามันมี
ที่น้าพูดปากกาลอยนี่นะต้องให้คุณโอปอปานิสลาเล่า
ทำไมอ่ะที่นี่ปะเนี่ย
คือคุณโอปอเขาเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่ามี
เขามีเซนส์ใช่ไหมอ่า
ดวงจิตตามเขาอยู่หนึ่งดวงคุณ
อืมอืมอืม
อืม
เผือกก็น่าจะรู้
เอ้ย
คุณเผือกก็น่าจะรู้
อ่าใช่ใช่
แล้วที่คอนโดของคุณโอปอ
อืม
ก็มีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งทรงเดียวกันหนวดนี่แหละบอกว่าเฮ้ยมีเหรอถ้ามีเนี่ยออกมาให้เห็นเลยสิ
อืม อ่า ท้าทายเลยอย่างเงี้ยเหรอ
โอปอก็บอกแกแกอย่าไปท้าเขานะ
เออเออเออ
ถ้ามีเนี่ยเอางี้ดีกว่า อ่าถ้ามีนะ
เออ
หวีที่แกหวีอยู่เนี่ย
เออ
ให้เขาหวีผมโชว์ฉันหน่อยสิ แก
โอ้ย
แกอย่าไปพูด
เออ เออปอกลัว
สักพักหนึ่งไอ้นั่นหันมาปั๊บ หวีแม่งลอยครับ
เฮ้ยเวอร์แต่
หวีลอยหวีลอยจากเคาน์เตอร์กระจกแล้วแบบแหวก
อย่างนี้เลยเหรอบ้าแปะริมหนังแล้ว
แหวก แล้ววางลง
เฮ้ย
ถามโอปอผมเราผมขนลุก
โอ้ขนลุกว่ะ
อันนี้คืออันนี้โอปอเห็นเหตุการณ์
เลยอ่ะ โอปออยู่ในเหตุการณ์แล้วเพื่อนคนนั้นต้องตายไปเลย
เฮ้ย ต้องเลยเหรอ
ต้องก็ อย่างนี้เลย
เออเหรอ
เอางี้
อ่ามีมี
ก็จะบอกอ่ะวันนี้เราคุยกันเรื่องผีกัน
เออ
ตลอดทั้งคืนแหละนะ
ตลอดทั้งคืน
แต่วันนี้เราเราคุยสองด้านนะ
คือเรา
ทั้ง
อ่า
ว่ากันถึงเรื่องของ
วิทยาศาสตร์แล้วก็ไสยศาสตร์
อ่า
เทศกาล Halloween นะฮะ
เออเออ
เออ
เดี๋ยวจะมีวิธีเห็นผีใครเคยล่าท้าผีหรือใครเคยเจอผีหรือ
โอ้ยน่ากลัว
อะไรที่คิดว่าเป็นผีเนี่ย
อ่าอ่า
มาคุยกับพวกเรา
แต่ตอนเนี้ย
มาคุยกับพวกเรา
มีดีเจคนหนึ่ง
นะฮะ
standby อยู่ที่หน้าไมค์แล้ว
เฮ้ยใครอ่ะ
ใช่ใช่
ซึ่งกำลังด่าพ่อรอบแม่เลยว่าค่าโทรศัพท์แดกไปเรื่อย
มึง ไม่ on air นี่เราโทรไป
เหรอ
ๆเอาเราโทรไปเหรอ
เออนี่เราโทรไป
เออเออ
งั้นก็อย่าบ่นไอ้ส้นตีน
เออเออเออเอาละครับและตอนนี้
ใครใครโอ้มันมันหัวเราะกันแล้ว
เราอยู่กับเราอยู่กับสุดยอดของคนที่มีความเชื่อเรื่องผีอีกหนึ่งคน
เหรอฮะ
ดีเจภาคกุ้งครับ
เฮ้ย พระกุ้งเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ภาคกุ้งสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โ
ภาค
สวัสดีครับ
ห
กุ้งเนี่ยเป็นอ่าเป็นอดีตดีเจซึ่งเลือกทางว่าเออทำเพลงดีกว่า
สวัสดีครับกุ้งครับ
ทำเพลงดีกว่า
ใช่ใช่
แล้วก็ทิ้งงานที่เป็นคือว่าเป็นมาข้าวมาข้าวมาแกงไป
เอาเอาดีกับวงเขา
ทุบทุบ ทุบอู่อู่น้ำอู่ข้าว
เออ
ปัจจุบันไปอยู่กับวงที่รักแล้วไม่มีจะแดกถึงปัจจุบันนี้
ต้องขอโฟนอินนะวันเนี้ย
อ่า
ขอออกสื่อหน่อยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเร็วๆนี้คุณจะมีผลงานใช่ไหมภาคกุ้ง
ผมจะมีกำลังตอนนี้อัลบั้มเต็มวางมาแล้วนะครับ
อ่านี่วางแล้วไง
เอาละฮะ วางแล้วเก็บยังฮะพระกุ้งฮะ
ตอนนี้ยังคงวางอยู่ครับผม
ภาคกุ้งแล้วพอวางแล้วนี่คลื่นอื่นเขาเปิดกันทุกคลื่นไหม
โอ้โหเปิดกันสนิทครับผม
ออกจากฮอตเวฟไปอยากให้อยากให้คลื่นอื่นเขาเปิดบ้าง
อยากให้คืนอื่นเปิด
แต่ภาพดีเจเนี่ย
มันก็ยังไม่เปิด
มันติดจนตัวตายบางทีคนยังไม่รู้ยังเรียกดีเจภาคกุ้งอยู่เลย
ใช่ ใช่
ใช่ใช่
ทุกวันนี้เวลาขึ้น ซี จี โทรทัศน์ยังดีเจภาคกุ้งอยู่เลย
เพราะฉะนั้นก็ได้แต่บอกว่า
เออ
กูบอกมึงแล้วว่ามึงไม่ต้องออกหรอกเพราะมึงเป็นดีเจเนี่ยเขาก็เรียกมึงว่าดีเจไปจนวันตาย
เออ
เออ
เหมือนไอ้เหมือนไอ้เฮียพีเคก็ยังเป็นดีเจ
เออ เออ
เออ
พีเค
เออ
มันมาจัดตรงไหนวะ
เออ
อืม
เออจริงเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะวันนี้มาคุยเรื่องผีหรือด่าผมครับเนี่ย
ไม่ใช่ก็เกินก่อนสิครับคุณ
อ๋อ
เออ
วันนี้
ก่อน
ภาคกุ้งนี่ก็ถือว่าเป็นดีเจอะไรของสามแยก
ใช่แล้วก็เป็นผู้ที่ทำให้เกิดบทลงโทษครั้งแรกด้วย
ใช่
ในสามแยกปากหวาน
ใช่แล้วมาปุ๊บโดนเลย
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้ภาคกุ้งจะมาเฉลยบทลงโทษ
อ่าอ่า
ในวันนี้
มัน มันมีตอนนี้ในห้องเราเห็นเป็นกล่องสีชมพูวางอยู่ซึ่ง
เออเออ
ครับ
อู๊ดควายโบ้นั้นถือเอาไว้
ใช่ใช่หนักไหม
อ่า
เอางี้ดีกว่า
เผือก
ไม่หนัก
วันวันนี้ใครใครแพ้นะครับ
อ่า
ครับ
เอาเข้ากับบรรยากาศ Halloween เลยคือคนแพ้เนี่ยต้องใส่เขี้ยว
นะ
คล้ายๆแดร็กคูล่า
เอ้า
โอ้โถ
นะครับผมแต่ว่าจะมีจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนรองแพ้อีกทีหนึ่งนะครับคือคนที่ใส่เขี้ยวคนที่โหลเนี่ยจะต้องไปกัดคอใช้คอ
จริงเหรอ
โหตายแล้
หรือดูดหรือดูดเลือด
ว
ของรองของรองโหลอีกคนหนึ่งนะคนที่หนึ่งรอดคนเดียว
อ๋อก็คือ
โอ้ตายแล้ว
วันนี้จะมีคนที่ไม่ต้องโด้นอะไรเลยเนี่ย
โอ ยเออเออเออ
หนึ่งคนอืม
หนึ่งคนโดนสองจะเป็นฝ่ายกระทำหรือถูกกระทำ
อ่า
อ้าย
แต่มีเลือดมีเลือดปลอมให้นะมีเลือด
เอามีเลือดปลอม
อ่ามี
ปลอม
ด้วยเหรอ
มีมีเอาผมเห็นละเออเอาแล้วว่ะ
อืม
เอออ่
เอาละวะ
เอานี้ก็จะได้ไซส์
าของเล่น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
น้าเลย
ของเล่นหน่อยเล่นหน่อย
แม่งจะกลายเป็นรายการเกย์ไปทุกวันแล้วว่ะกูว่า
เออ
<laughs>
นี่ผมเอาเขี้ยวของผมมาเองเลยนะ
อ่าต้องอันนู้นอันนี้เคี้ยวไม่สะอาด
อันนี้อันนี้โอเค
นี่ไงนี่ไงสมมุติว่าผมโดนเสร็จปุ๊บ
นะ
อ่าอ่า
ผมจะเอาเขี้ยวของผมไปให้คุณอมบ้างเพราะว่าเพราะว่าคุณต้องเป็นแดคูล่าเหมือนกับผม
เดี๋ยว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 ทำไมอ่ะ อ๋อเหมือนกับว่าแบบติดติดเป็นโรคแล้วอ่า
อ่าติดติดอ่าคุณต้องเป็นคุณต้องอม
กลายเป็นแวมไพร์ไปด้วยอ่าโอเค ใจคอ
เออ
ใจไม่ค่อยกล้าเลยอ่ะฉ่ำมาเชียว
อะยัง อ่ะโอเคขอบคุณสำหรับบทลงโทษนะ
อ่า
เออ
แล้วก็
ถามภาคกุ้งหน่อยว่า
เออเออล่าท้าผีอะไรพวกเนี้ย
เชื่อเรื่องผีหรือว่า Halloween เนี่ยเขาคุยเรื่องผีกันเนี่ยคุณชอบเป็นคนชอบฟังชอบเล่าไหม
อืม
คือผมจะบอกนะบอกเผือกบอกแปะนะครับ
ครับผม
เออ
ว่าผมเนี่ยเป็นคนเกิดพุธกลางคืน
เอ้า
ถ้าใครมีความรู้ทางด้านเรื่องนี้นะครับผม
เห็นผีดิโหราศาสตร์เลย
อืมอืม
คนที่เกิดพุธกลางคืนเนี่ย
มีเซนส์
แสดงว่าตอนเกิดเนี่ยพระอาทิตย์ตกไปแล้ว
อืม
อืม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 
นะครับถูกไหมฮะ
อืมอืมอืม
พ่อมึงครับ
แล้วถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้าฟังก่อนเลยเออ
ฟังให้ฟัง
อ่า
เขาฟังแล้ววิเคราะห์อ่ะเออ
ให้จบก่อน พระอาทิตย์ตกก็ถูกแล้วไง
น้ารู้เนี่ย น้ารู้ได้ไงว่าพ่อผมไปส่งแม่ที่โรงพยาบาล
เออ
เออ
นี่ไง
เออ
ใช่
ผมถึงบอกไงว่าไอเด็กคนนี้มันดิ้นได้ตลอด
เออ อ๋อ มันดิ้นได้ตลอด
มันดิ้นได้มันดิ้นได้
เออ
อืม
เนี่ยครับจะบอกว่าคนที่เกิดช่วงคืนเนี่ยจะมีเซนส์
อ่า
นะครับผม
อืม
ผมขอเกริ่นเรื่องผีเบาๆที่ผมไปเจอ
คุณมีเซนส์นะฮะ
ครับทำไมฮะ
คุณมีเซนส์ถ้าเกิดคุณปูว่าคุณมีสะสมไว้ครบทุกตัวเซนเซย่าดากอนชิริวนะผมจะไล่กระทืบคุณ
เออ
คุณจะไม่ได้เล่นอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่เล่นอย่างนั้น
โอเค
โอเคโอเคสบายใจ
ฟังฟังแค่เรื่อง intro ผมก่อนนี่ก็ถือว่าขนลุกขนพองได้เลย
อ่ะมามา
เอา
อ่าอ่า
มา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 
เอามาดิมาดิ
คือจะบอกว่านะครับผมผีเนี่ยนะผมบอกนะก่อนเลยว่าผีเนี่ยมีทุกที่
อืมอืม
ครับ
ล่าสุดผมไปเจอมานะครับ
อืม
น้ำท่วมยังมีผีครับพี่น้อง
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย จริงเหรอยังไงอะ
จริงครับ
ยังไงฮะ
ล่าสุดผมน้ำท่วมครับผมขับรถไปวนรอบสนามหลวงครับ
ครับ
เจอครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจออะไร
เจอครับผมด้วย
เจอกับผม
แล้วคุณ
เออ
คุณทำอะไรกับผีบ้าง
คุณไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮะคุณไปกับพ่อคุณหรือเปล่าครับ
โอ้โห
ผมผมไปคนเดียวครับขับวนรอบสนามหลวงตอนนี้น้ำท่วมรอบสนามหลวงเลยนะครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
น้ำเอ่อ
อ๋อ
ใช่
นองมาก
ผีก็ยังยืนกัน
อืม
นะครับผม
อยู่ได้
ผีก็ยังไม่ถอยนะครับผม
เหรอ
แล้วแล้วราคามันประหยัดลงไหมฮะ
ก็เห็นว่าจะรีบครับก็เลยลดราคาทุยจะบ้า
<laughs> แหมมีเคิร์มนิดนึง
มีเขิมมีทุย
เออ
เออแต่ข้อดีก็คือว่าจะถลกแล้วเห็นได้เช็คขาอ่อนก่อนตลอดเลย
เออ
สนามหลวงว่ามีแล้ว Impact Arena ก็มีนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยบ้า
อะไรฮะอะไรฮะ
เล่าสิเล่าสิ
ผีนี่เหรอ
ล่าสุดผมไปดูคอนเสิร์ตของศิลปินเกาหลีมาครับ
ครับผม
ครับ
ศิลปินออกมาเล่นหกโมงเย็นผมไปตอนหกโมงครึ่งครับ
ครับ
อืม
เจอผีอยู่ข้างหน้าครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยบ้าหกโมงครึ่งเอง
ยังไงวะหกโมงครึ่ง
ยืนถืออยู่สองใบครับราคาปกติ สองพัน มันล่อขายไป สองพันห้าร้อย
ตลกนะไอคนเนี้ยตลกนะ
เอ๊ะอันนั้น
เออ
คนนี้แม่งแบบ
เออ
อันนั้นเรียก
มาเต็มนะ
ทำคุณภาคกุ้งทำไมคุณเป็นคนเฮี้ยอย่างนี้ล่ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมาเต็มมากเลย
ฮะ
คนไม่ตลก
นี่คุณ
คนไม่ตลกไม่ถึงไอ้เหี้ย
งั้นห้วยขวางของผมก็มีผี
เออ
เฮ้ย
เออ
ยังไงแปะไม่เห็นเหรอ
ผมเห็นจ่าๆเลย
อืมอืม
Naked Show
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหรอ
ดีเจ on stage
เหรอ
แผ่นละแปดสิบบาทปวดปวด
ดีเจ on stage เนี่ยผมไม่รู้มายังไง
อ่า
อืม
แต่ในแคชโชนเนี่ยกูปั๊มเองกับมือ เหมือนเอาน้ำไล่น้ำเอาผีไล่
<laughs>
เออเอาน้ำไร
ผี
คือครอบคลุมทุกตลาด
น้ำ
เออปั๊ม
อ๋อ
เออ
ผีขายเองแม่งขายดีชิบหาย
ปั๊มผีก็มี ขายดีขายดี
รับ
<laughs>
ขายดี
เงินสดไม่ผ่านภาษีด้วย
ใช่ใช่
เออเออ
พระกุ้ง
เข้าเรื่องจริงเลยดีกว่าครับผม
อ่า
ยัง
เอางี้เอางี้
มีมา
มีอีกเหรอ
พระพระกุ้งฮะ
นี่อย่างนี้แล้วใครจะนับถือคุณวะ
พระกุ้งฮะเอางี้
เกิน
เดี๋ยวนะพระกุ้ง
เกินมาเนี่ยผมเกินอะไรฮะ
มึงพับเรื่องผีของมึงไว้เถอะพอละถามสารทุกข์สุขดิบแล้วกันว่าตอนนี้เป็นไงบ้างชีวิต
เออเออมามาเจนต้ามา
เออ
น้ำท่วมเออน้ำท่วมน้ำท่วม
เจนต้า
เออ
เออปรากฏว่าสวนกระแสครับมาเดนต้ามีงานเยอะครับช่วงนี้ครับ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
ผม
เออ
น่ะคุยด้วย
ใช่
ครับผมนะฮะล่าสุดก็เดี๋ยวจะไป
จ้างไปไล่น้ำ
อืม
จะไปจะไปงานที่กาญจนบุรีนะครับแล้วก็เดี๋ยวงานลอยกระทงจะลงไปที่ภูเก็ตนะครับผม
ครับ
อ๋อคุยงานเยอะงานเยอะ
โอ้โห งานเยอะเห็นบอกปลายปีนี้มาเจนต้าเนี่ยจัดชุดใหญ่เลยเพื่อลงผับอโคจร
เออ อ่ะ จริงป่ะฮะ
Big Mountain
โอ้จัดชุดใหญ่ครับจัดชุดใหญ่ไปบิ๊กเมาน์เทนครับผม
ชุดใหญ่เลยฮะ
โอ้
อืม
แล้วก็ภาคกุ้งนี่เป็นหนึ่งหนึ่งในห้า
โห
หนึ่งในห้า
พิธีกรด้วย
หนึ่งในห้าหนึ่งในห้า
พิธีกรด้วยอ
ฮะ
อืมอืมือืม
มสนุกลัก
หนึ่งในห้าที่นะจะแจกกุญแจผีให้ด้วยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าหนึ่งในหกอ่ะอย่าไปพูดอย่างนั้นดิครับคุณ
เออเออเออแหมนี่นี่
ฮะ เอาเรื่องลับมาขายในที่แจ้งตลอด
แม่ง ไอ้นี่
เออ
ตอนนี้
ไอ้นี่
ตอนนี้ตัดตัดเอาไปตัวแล้วเพราะถือว่าปากสว่าง
เออใช่ใช่
เออตัดละตัดละ
ใช่
พระกุ้งพวกเราคิดถึงคุณนะ
เออ
ภาคกุ้งคิดถึง
แล้วก็ ทางเดินที่คุณไม่ต้องเล่าเรื่องผีแล้วแทนที่คุณจะไปสูตรได้เนี่ยผมขอให้คืนนี้เนี่ยนี่คุณขับรถอยู่หรือเปล่า
เออ
กำลังกำลังขึ้นรถครับที่ผมจอดข้างทางเลยนะครับ
นั่นแหละขอให้คุณขึ้นรถนะ ขอให้คุณรถคว่ำตายโหงนะ
เออเออ
เดี๋ยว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 
แล้วคุณมาพิสูจน์หน่อยว่าผีมีจริงนะ
เดี๋ยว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 
เอออันนี้ก็รู้กันไปเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
หืม
ยังเออเป็นของสักเรื่องสั้นๆนะฮะ
อ่าได้
อ่าได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เชิญเชิญเชิญ
ได้ได้ได้เอาสักเรื่องสักเรื่องมาแล้วมาแล้ว
นี่นิ่มนิ่ม เออเออเออ
มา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 อ่ะผมเปิดซาวให้คุณเลย
บอกก่อนเลยว่า
เออ
บอกก่อนเลยว่าอันนี้ไม่ใช่มุกนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมเจอขึ้นมา
ครับครับ
ครับคุณภาคกุ้ง
ตอนนี้หลายๆคนชอบซื้อคอนโดครับ
ฮะ
อืมอืม
คอนโดใหม่ผมไปซื้อมาแถวลาดพร้าวครับ
ครับ
ซื้อมาแล้วผมเนี่ยเข้าไปอยู่เป็นครัวแรกๆเลยผมผมกล้าพูดเลยว่าผมอยู่ชั้นสิบห้าเนี่ยอยู่ห้องแรก
อืมอืม
ฮะ
ครับ
แล้วผมก็ไม่ได้สืบประวัติว่าที่นี่มีประวัติยังไง
ครับ
อ๋อเออผมเคยเห็นห้องพักกุ้งด้วยอืมอืมอืม
นะครับผม แต่เห็นมีศาลมีศาลเพียงตาตั้งอยู่มุมคอนโด
ฮะ
อืมครับ
วันที่ผมนอนวันแรกครับ
ครับ
ผมเข้าไปนอนปุ๊บผมก็เหมือนกับว่าในจิตในใจเนี่ยก็คือคิดเหมือนกับว่าเฮ้ยต้องไหว้ก่อน
เออ
อืม
ก่อนเข้าห้องเนี่ยผมก็จุดเทียน
ก็
เออ
จุดธูป
ก็คือเจาะเคารพเจ้าที่เจ้าทาง
เออ
ครับ
ก็ก็พูดถึงเจ้าที่เจ้าทางนิดหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่าในจังหวะที่พูดอยู่นั้นยังพูดยังท่องมันจะจบบทสวดระหังเลย
อ่าอ่าอ่า อ่า
ไฟดับครับ
โอ้ย ดับพึบเลย
ผมก็แบบดับปึ๊บเหมือนไฟตกอ่ะ
อ่า
แล้วอยู่ก็ไฟก็ติดขึ้นมา
ครับ
เออโทษนะครับเออระฆังอย่าอะไรตอนนี้สี่ทุ่มฮะ
เขาก็บิ้วให้มึงไงครับคุณโอ้ย
ก็บิ้วให้ไงเลยไอ้บ้า เออ
เขาบิ้วให้มึง
ครับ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  คราวนี้ปุ๊บ ผมก็ตัดสินใจว่าจะอาบน้ำ
ครับ
อาบน้ำครับผมก็ไปช้อปปิ้งมาเรียบร้อยผมก็เอาของเขิงวางในห้องน้ำเรียบร้อย
อ่าอ่าโอโอเคอาบน้ำอาบท่าเข้าห้องน้ำเลยเรียบร้อย
ปรากฏว่าวันนั้นผมสระผมครับ หยิบยาสระผมมาสระ
ครับ
เต็มมือเลยครับแล้วก็สระผมไปปุ๊บมีจนจนฟองขึ้นครับปรากฏว่ารู้สึกร้อนวาบบนหัวครับ
ครับ ครับ
โอ้ เฮ้ย
อยู่ๆก็ร้อนวาบขึ้นมา
จริงเหรอคุณโดนของโดนอะไรแล้วล่ะ
เอาสระผมไม่น่านะเออ
แบบไม่มีเหตุผลเลยนะไม่มีเหตุผลเลยนะ
ครับ ครับ
อืม
ร้อนวาบเลยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาละ
อ่า
อืม
มันไม่ใช่ละมันแปลกละ
เออ
อืม
ผมก็รีบผมก็รีบเอาน้ำเนี่ยล้าง
เออ
ครับครับ
ล้างหัวแล้วตอนนั้นมันเหมือนเข้าตาด้วยเอาน้ำ
ครับ
ครับ
ล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้าปรากฏ
ครับครับ
ครับ
ว่าพอลืมตาขึ้นมามองไปข้างๆครับใช่เลยครับผม
ทำไมคุณ อะไรคุณผีใช่ไหม
อะไร
ผมเอายาน้ำล้างห้องน้ำมาสระหัว ครับผม
แหมไอ้ ไอ้นี่มันตลกนะ
<laughs> ผมบอกแล้วไงว่าคุณผู้ฟังครับ
ครับ
อย่าได้เสียเวลากับมัน
นั่นเลยดิ
ผมถึง <laughs> ผมถึงห้ามไว้แต่นั้นๆว่าช่างตัดบทเลยขอให้มึงตายจริงแล้วเป็นผีมา
ดูดิ
ใช่ใช่ใช่มาหลอก
เนี่ย
เออ
หลอน
ฮะ
โอ
คือแบบว่ารถคว่ำแล้วพลิกตะแคงแล้วเสียบเข้าไปกับเสาไฟฟ้าอย่างเงี้ย
้ ใช่
หลายหลายคนหายสงสัยแล้วว่าทำไมหัวใหญ่เหมือนแปรงขัดส้วมเ
อืม ใช่ใช่
เออเออ
พราะมันใช้
ใช่
น้ำอ่า
ไม่
คือตอนแรกนะ
มิสเตอร์มัสเซิลสักเลยทีเดียว
คือตอนแรกถ้าเก่าซะหน่อยเนี่ยย้อนไปสักสิบปี
เออ เออ
จะเป็นแชมพูขจัดรังแคคลินิก
อ่าอ่า
ขวดสีฟ้า
จะร้อนเลยเหรอ
หยิบมาแล้วแบบว่าสระว่าเกิดว่าจะมีความเย็นขึ้นบนศีรษะคุณแต่ปรากฏว่าผมมาหยิบขวดสีฟ้า
เออ ครับ ครับ
มาสระเกิดการร้อนว่า
เออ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 หยิบเอาอะไรอ่ะ
ลิตาลีนครับ
เอออันนี้อันนี้ดีกว่านะหรือว่าคนคนเล่ามันต่างกันนะ
เออ เห็นไหม
เออ
อ่ะพระกุ้งยังไงพวกเราก็คิดถึงคุณนะ
พวกเราจะรักคุณตลอดไปเดี๋ยวเจอกันนะพระกุ้ง
เออ ว่างๆแวะมา
อีกสักเรื่องไหมครับ
ไม่เอาพอแล้วไปเถอะเออ
พอแล้ว ขอบคุณพระกุ้งนะครับกุ้งมาเจนต้านะฮะยังไงก็ซื้อหากันด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ เออ ไปละส่งเลย
อ่ะเดี๋ยวเบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาฮะ
ครับผมเดี๋ยวเบรกฟังข่าวแล้วหมดชั่วโมงแล้ว
เฮ้ยหมดชั่วโมงเหรอ
หมดชั่วโมงแล้ว
อ้าวอะไรวะเนี่ย
ชั่วโมงหน้า
อ๋อเพราะเพราะเมื่อกี้มีทางสอพสพสพเออ
สพ สพเก้าหนึ่ง
ตลกกันพอสมควรวะฮะ
ศูนย์ ศูนย์อะไรนะ
อ่ะ ศูนย์อะไร
อ่าศูนย์
ศูนย์ปกปิด
ศูนย์ปกปิด
ศูนย์ปกปิดข้อมูลจนเรารู้สึกปลอดภัยนะ
ภัยเออนั่นแหละ
เออ เอาไปไปเดี๋ยว
เดี๋ยวกลับมากับบิ๊กโคล่า
ครับ
อ่าอร่อยซ่าอร่อยมากสดชื่นไม่มีอ่ะทุย
อร่อยมาก ซ่าสดชื่น
ขอบคุณบิ๊กโคล่าอร่อย
มาก
มากซ่าสดชื่นไม่มีคาเฟอีน
ซ่า เออ เยี่ยมครับ
กับเอ่อคุณเผือกนะฮะเผือกชื่อจริงชื่ออะไร
ครับ พงศธร
เผือกพงศร
ครับ
และพี่อ่าน้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์และผมอั๋นภูนาถครับ
ครับ เอา เอาเมื่อกี้ใส่กันอยู่เลยอะไรอ่ะ
อ่ะทำไมผมชื่อจริงแล้ววะ
สอพไม่รู้จักปลอดภัยอะไรผมไม่เกี่ยวผมอั๋นภูนาถครับ
โดยบิ๊กโคล่าอร่อยมาก ซ่าสดชื่น ไม่มีคาเฟอีน สามแยก ปากหวาน โดยบิ๊กโคล่าอร่อยมาก ซ่าสดชื่น ไม่มีคาเฟอีน
ฮอตเก้าหนึ่งห้าซ่าโดนที